สวัสดีครับวันนี้จะพามาทำต้มแซบเนื้อนะครับ วันนี้ได้เนื้อเศษมาหนึ่งกิโลกรัมนะครับ จะมาทำเป็นต้มแซบนะครับผม ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับผม ผงปรุงรสนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเศษทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ตั้งน้ำนะครับให้เดือดนะครับผม แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทยอยใส่เนื้อเศษลงไปได้เลยนะครับ อันนี้เราจะยังไม่หั่นนะครับ เราจะต้มเป็นชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นทีหลังนะครับ ในระหว่างที่เราต้มนะครับ เราก็จะใส่หอมแดงแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้มต่อไปเรื่อยๆจนครบครึ่งชั่วโมงนะครับผม เราจะต้มไปเรื่อยๆจนครบครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอาเฉพาะชิ้นเนื้อนะครับที่เราได้นะครับ ขึ้นมาหั่นนะครับผม เราจะทำการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เราจะทำการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะครับ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการหั่นเพื่อที่จะนำไปตุ๋นต่อนะครับ เพื่อที่จะให้เนื้อของเราเปื่อยยุ่ยอีกนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราหั่นแล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆออกมาจะประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำชิ้นเนื้อที่เราหั่นแล้วนะครับ มาต้มต่อกับน้ำซุปในหม้อเดิมนะครับ ซึ่งน้ำซุปเริ่มเข้มข้นขึ้นมาแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าน้ำซุปแบบเข้มข้นมากเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเติมขี้เพลี้ยนะครับ หรือเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นดีนะครับ ที่ทางร้านค้าเขาแถมมาให้เป็นถุงๆนะครับ เขาจะปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่มความขมของเขาเข้าไปนะครับ ส่วนต้มแซ่บตัวนี้จะเป็นรสชาติออกขมๆนิดๆนะครับ เพราะว่าเราจะใส่ดีหรือขี้เพลี้ยตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้สำหรับท่านใดที่ไม่รับประทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับทำเป็นต้มแซ่บธรรมดาธรรมดาได้เลยนะครับ เราจะต้มแบบนี้ต่อไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะให้เนื้อของเขาเปื่อยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ในระหว่างที่เรารอให้เนื้อเปื่อยนะครับ เราก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วที่เอาไว้ทานสำหรับต้มแซ่บนะครับ ไว้ทานคู่กันกับต้มแซ่บนะครับ ส่วนเครื่องปรุงของน้ำจิ้มแจ่วก็จะมีพริกป่นนะครับ <coughs> พริกป่นเราจะใส่อยู่ที่ สองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ชูรสนิดหน่อยนะครับผม ส่วนน้ำที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นน้ำสต๊อกนะครับ ก็คือน้ำซุปนะครับ ที่เราต้มในหม้อนั่นแหละนะครับ ตักมาใส่หนึ่ง อ่า หนึ่งช้อนนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความอร่อยความเข้มข้นเข้าไปนะครับผม ส่วนเนื้อที่เราต้มนะครับ ก็ตุ๋นให้ครบสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ จะได้พอดีเลยนะครับ จะได้สุกพอดีนะครับ เราสามารถปรุงเพิ่มได้นะครับ เติมชูรสนะครับผม ในระหว่างนี้นะครับ เราสามารถปรุงได้เลยนะครับ เติมชูรสน้ำปลานะครับ แล้วก็ชิมดูรสชาตินะครับ ต้องการรสชาติแบบไหนนะครับ แต่ความเข้มข้นของเขามีอยู่แล้วนะครับ เราปรุงเพิ่มนิดหน่อยนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่พริกป่นเข้าไปนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับผม ในขั้นตอนนี้ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ปิดแก๊สแล้วเราก็ทำการปรุงได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการใส่ต้นหอมแล้วก็ผักชีฝรั่งที่เราซอยหั่นเอาไว้นะครับ สำหรับสูตรนี้ไม่ต้องปรุงเพิ่มเยอะมากก็อร่อยแล้วนะครับ เพราะเราเคี่ยวแล้วก็ต้มจนเขาแบบน้ำของเขามีความเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ ขาดไม่ได้คือข้าวคั่วนะครับ สูตรนี้นะครับต้องใส่ข้าวคั่วด้วยนะครับผมประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้ผมใส่เป็นทัพพีตักมานะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะแต่งหน้าด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอมซอยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม